สวัสดีครับ ผมสัน DIY of Things นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมา พูดถึงอุปกรณ์ฝั่ง Output ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง เอ่อ ถ้าเราเรียนรู้เรื่อง Microcontroller นะครับ เวลาฝั่ง Input ก็จะเป็นเซนเซอร์ใช่ไหม Input เข้ามา แต่ฝั่ง Output ตัวเนี้ย ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ไปควบคุมอุปกรณ์อื่นๆอีกทีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Relay นะครับ ตัวนี้นี่เอง นี่ Relay นี่นะครับ ซึ่งเจ้า Relay เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ที่เราจะใช้ ไปควบคุมอุปกรณ์อื่นๆอีกทีนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าไมโครคอนโทรลเลอร์ของเราเนี่ย output ของไมโครคอนโทรลเลอร์จริงๆเนี่ยมันมีแค่สัญญาณ High Low นะครับ หรือว่าเป็นสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ออกไปนะครับ เป็นพันเป็น pulse ออกไปนะครับ ซึ่งมันไม่มี ความสามารถที่จะเอาไปควบคุมอย่างเช่นไปปิดเปิดหลอดไฟนะครับ มันจะต้องมีอุปกรณ์ต่อพ่วง ซึ่ง Relay นี่เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้กันเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสั่งเปิดปิดไฟ เปิดปิดปั๊มน้ำ เปิดปิดอุปกรณ์นะครับ หรือว่าตัดต่อวงจร การทำงานของอุปกรณ์อื่นๆเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ Relay เนี่ยนะครับ ต่อ ต่อสัญญาณ Input เข้ามาที่ขา ด้านนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นป่ะ เนี่ยขา in ของเขานะครับ แล้วก็ใช้ output ฝั่งเนี้ย นะครับ เป็น output ในการควบคุมได้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าการใช้งานเจ้า Relay Module พวกนี้ ซึ่งมี หนึ่ง Channel สอง Channel สี่ Channel เนี่ย หรือมี สิบหก Channel แปด Channel สิบหก Channel เนี่ย เราจะใช้การเจ้าพวกนี้ยังไง และ เจ้าบอร์ดพวกนี้มันมี ความแตกต่างหรือมีความพิเศษบางรุ่นบางประเภทยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายกันนะครับ ให้เข้าใจนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปใช้กับโปรเจกต์ได้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อหาตรงนี้กัน แต่ก่อนอื่นนะครับ ยังไงก็ขอฝากนะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งช่อง DIY of Things ให้ให้ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับ ในการพัฒนาช่องต่อไป แล้วก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาอัปเดตนะครับ ที่นำมาเสนอนะครับ ให้เพื่อนๆชมกันนะครับ รวมถึงถ้าเจอผมบน Facebook นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพจกดแชร์ โพสต์ที่ผมโพสต์ลงไปนะครับ ให้กันด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันเล็กน้อยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ ฝากนะครับ ฝากตรงนี้ด้วยอ้อแล้วก็อีกเรื่องนะครับ ตอนนี้ DIY of Things นะครับ เปิดช็อปนะครับ ค่ะจำหน่ายพวกอุปกรณ์ต่างๆ พวกเนี้ยนะครับ ใน Shopee แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังทยอยลง สินค้าอยู่นะครับ สินค้าพวกนี้ก็จะเป็นสินค้าพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไป พวก Module Relay นะครับ NODEMCU หรือว่าเซนเซอร์ต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถ้าใครอยากสนับสนุนนะครับ ช่องของเราก็ฝากนะครับไปช้อปปิ้งกันได้ที่ Shopee นะครับ search ได้เลยว่า DIY of Things Shop นะครับ shop นะครับ จะเจอเลยกับร้านของเรานะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ ก็โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูเนื้อหาของเราดีกว่าสำหรับวันนี้นะครับ ไปไปดูกันเลย โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจ้า Relay กันดีกว่านะครับ นี่ที่วางอยู่ข้างหน้านะครับ เจ้า Relay เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ เราพูดถึง Relay เนี่ยมันคือ เอ่อ อุปกรณ์นะครับ ตัวสีฟ้าตัวนี้ นะครับ จริงๆแล้ว Relay เนี่ยมีหลายชนิดนะครับ มีหลายชนิด มีทั้ง Relay ที่เป็น Relay เอ่อ ควบคุม นะครับ แล้วก็เป็น Relay ที่ใช้ ควบคุมไฟสูงๆนะครับ เป็น Relay แบบตัวใหญ่ๆนะครับ เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยหลายอย่างนะครับ ใน ในแอร์นะครับ ก็มีนะครับ เรียกกันว่า magnetic magnetic แต่จริงๆมันก็คือ Relay ชนิดหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ในโลกของไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เราทำกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์เปิดปิดไฟนะครับ เปิดปิดพัดลมนะครับ หรือเกี่ยวกับ smart plug อะไรพวกเนี้ย นะครับ ที่มีการเปิดปิด อุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆนะครับ เราจะใช้ Relay นะครับ ลักษณะหน้าตาแบบนี้ นะครับ ในการทำงานนะครับ ซึ่ง มันก็จะมีสเปคของมันนะครับ สเปคของมัน อันนี้ก็อยู่ที่การเลือกใช้ แต่ทีนี้นะครับ เจ้า Relay เนี่ย โดยพื้นฐานของมันนะครับ โดยพื้นฐานของมัน การทำงานของมันเนี่ย หลักๆแล้วก็คือขา common นะครับ ขา normal open แล้วก็ normal close แล้วก็ขาจ่ายไฟนะครับ อีกสองขานะครับ แบบนี้ ในการทำงานเนี่ยของเขาเนี่ยก็คือมันจะมีคอยนะครับ อยู่หนึ่งตรงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ระหว่างตรงนี้ นะครับ มันจะทำการเหนี่ยวนำหน้า contact นะครับ เป็น เป็นเหมือนสวิตช์อะนะครับ เหมือนสวิตช์เนี่ย จากที่ปกติสวิตช์ไฟบ้านเนี่ยเราต้องเอามือไปกดนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะ กด นะครับ ต่อเมื่อเราจ่ายไฟเข้าไปที่คอยตัวนี้นะครับ ให้มันไปเหนี่ยวนำเจ้าตัว contact ให้มันไปแตะ นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีขาสองขานะครับ ที่เราใช้งาน ก็คือขา normal open นะครับ กับ normal close ตามชื่อเลย normal open ก็คือชื่อว่าปกติเปิดนะครับ ปกติเปิด มันคือขาที่ใช้สำหรับ เอ่อสถานะปกติเนี่ยมันจะไม่ครบวงจรนะครับ ปกติมันเปิดอยู่ ส่วน normal close เนี่ย ก็เหมือนเหมือนตรงข้ามกับ normal open ก็คือในสถานะปกติมันจะ ครบวงจรอยู่นะครับ ทีนี้เวลาเราต่อใช้งานไปควบคุมหลอดไฟ เราก็จะต่อขา common นะครับ กับขา normal open นะครับ ไป เวลาที่เราจ่ายไฟมาให้คอยตัวนี้เนี่ย มันก็จะทำมันก็จะทำการเหนี่ยวนำให้หน้า contact มันไปแตะที่หน้า normal open กับตัวขา com common นะครับ ซึ่งมันก็จะครบวงจรแล้วก็จะทำให้เราสามารถไป ควบคุมอุปกรณ์อื่นๆได้อย่างเช่นหลอดไฟ ถ้าเราต่อหลอดไฟก็ควบคุมหลอดไฟอะไรพวกนี้นะครับ หรืออุปกรณ์อื่นๆ อันเนี้ยคือหลักการ พื้นฐานของมันเลย นะครับ แล้วมันยังมี อีกหลายแบบนะครับ อีกหลายแบบ ตรงนี้ ลงลึกเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวไว้ดูกันนะครับ ไปศึกษากันได้เพิ่มเติมได้ แต่พื้นฐานของมัน Relay มันจะเป็นแบบนี้นะครับ Relay ที่เราเอาไปพวกต่อพวกรถกระป๋อง ไม่แน่ใจทันกันไหมครับ พวกรถกระป๋องก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นแบบนี้ อ่ะนะครับ ทีนี้เราได้รู้จักกับเจ้า Relay ที่เป็นตัว เพียวๆของมันแล้ว ทีนี้เรามาดูสำหรับ Module กันบ้างนะครับ อ่ะนะครับ พวกนี้นะครับจะเป็น Relay ที่เป็น Module นะครับ Module ซึ่งทำไมมันจะต้องประกอบเป็น Module แบบนี้มาให้เรานะครับหนึ่งก็คือสะดวกในการใช้งานนะครับ เขาก็จะ ทำขามาให้เราใช้แล้วนะครับ มีขากาวนะครับ มีขาสัญญาณ in หนึ่ง in สอง แล้วก็มีขา วี ซี ซี เป็นขาไฟไฟเลี้ยงนะครับ ในการจ่าย จ่ายเลี้ยงให้กับเจ้า Relay นะครับ ซึ่ง โอเค เวลาเราใช้งานเนี่ย เราก็แค่ต่อไฟเลี้ยงให้นะครับ แล้วเราก็ต่อสัญญาณ นะครับ เข้ามาที่ตัวนี้นะครับ โดยปกติของ Relay Module ที่จำหน่ายอยู่ทั่วไป ถ้ามันไม่มี ตัว jumper แบบนี้ เขียนว่า active low active high ให้ select ได้นะครับ โดยปกติ Relay พวกนี้นะครับ มันจะเป็นนะครับ active low นะครับ นั่นหมายถึงว่า ถ้า เวลาที่เราจ่ายไฟเข้าไปปุ๊บเนี่ย นะครับ จ่ายไฟเข้าไปแล้วเนี่ย เวลาที่เราจะให้ Relay มันทำงานนะครับ เราจะต้องดึง ขาสัญญาณเนี่ย in เนี่ย ให้เป็นสถานะ low นะครับ ก็คืออย่างเช่นถ้าเป็น digital write นะครับ เราก็จะสั่งให้ ขา digital write ขาที่เชื่อมกับ in หนึ่งเนี่ย เป็น low นะครับ มันถึงจะทำงานนะครับ มันถึงจะทำงาน นะแต่ถ้าเป็น Relay ที่เขาเขียนว่า active high นะครับ ก็จะตรงข้ามกันนะครับ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราจ่ายสัญญาณ high เข้ามานะครับ มันก็จะทำงาน แต่โดยปกติเนี่ย มันจะเป็น active low แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อมา จะเจออีกอันหนึ่งที่ jumper แปลกๆนะครับ เขียนว่า เจ ดี วี ซี ซี วี ซี ซี กาว หรือ เจ ดี วี ซี ซี แล้วก็ วี ซี ซี นะครับ อยู่ข้างกัน เจ้า jumper ตัวนี้เนี่ย มันเป็น jumper ที่เราจะจัมป์ เอาไฟเลี้ยงนะครับ ที่เราต่อเข้าขา pin ตรงเนี้ย นะครับ ไปเลี้ยงเจ้า Relay นะครับ ไปเลี้ยงเจ้า Relay คือในส่วนนี้มันจะเลี้ยงวงจร ควบคุมนะครับ opto นะครับทรานซิสเตอร์นะครับ แล้วก็ แอล อี ดี เนี่ย ตรงนี้เป็นวงจรควบคุม แต่ Relay นะครับ ที่ไฟเลี้ยงที่เราจะจ่ายเข้าคอยเนี่ย นะครับ มันจะเป็นไฟ จาก เจ ดี วี ซี ซี ตัวนี้ ซึ่งปกติเนี่ย ปกติอีกแล้วนะครับ Module ทั่วไปมันก็จะจำไว้เลยจาก วี ซี ซี เนี่ย เข้า เจ ดี วี ซี ซี ด้วยด้วยตัว jumper แบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ ถ้า อุปกรณ์ในชุดของเรามันไม่เยอะนะครับ มันก็ไม่มีปัญหาอะไร มันก็จ่ายไฟพอนะครับ แต่ถ้าอุปกรณ์ในชุดของเรามันเยอะนะครับ การที่เราจะจ่ายไฟให้กับ Relay นะครับ ในการขับตัว ขดลวดนะครับ ตัวคอยข้างในเนี่ย มันกินกระแสสูงเหมือนกันนะครับ มันอาจจะจ่ายไม่ไหวนะครับ มันจ่ายไม่ไหวก็จะเกิดอาการที่ว่า Relay ไม่ทำงานนะครับ จะสังเกตว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ สังเกตว่า ไฟสถานะเนี่ยมันติดนะครับ แต่ Relay มันไม่แป๊ก นะครับ Relay ไม่แป๊กนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาเจอเจอปัญหากันตรงนี้ ซึ่งมันก็เป็นปัญหาที่ไฟฟ้านั่นเองนะครับ กระแสไม่พอ นะครับ ถามว่าเขาแก้ปัญหามาให้เราแล้วไหม Module ตัวเนี้ยเขาแก้มาให้แล้วนะครับ เขามี เจ ดี วี ซี ซี ให้นี่ไงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเจอเหตุการณ์นั้นนะครับ ไฟไม่พอ นะครับ ที่ขา เจ ดี เนี่ยเราจ่ายไฟตรงมาจากแบตเตอรี่ได้นะครับ และถ้าเขามีกาวเราก็ต่อกาวร่วมลงไปกับบอร์ด controller ของเรานะครับ ชุดนี้มันจะเป็นไฟเลี้ยงเจ้า เอ่อ Relay โดยตรงนะครับ นะครับ มันจะขับโดยการใช้เจ้า opto ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันแยกไฟกันชัดเจนนะครับ ตรงนี้มันก็จะตัดปัญหาเรื่องว่าไฟไม่พอนะครับ จากบอร์ด controller นะครับ มาควบคุม เจ้า Relay ของเรานั่นเองนะครับสอง Channel เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเจอ แต่ถ้าเป็นแปด Channel แบบนี้เนี่ย รับรองว่าทำโปรเจกต์แล้วเจอแน่นอนนะครับ ปัญหาไฟไม่พอ นี่มันก็จะมี เจ ดี วี ซี ซี ให้เหมือนกันแบบนี้ นะครับ เจอแน่นอนถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยไฟไม่พอเนี่ยบอกได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับในการต่อใช้งานนะครับ ในการต่อใช้งาน นี่ในการต่อใช้งาน มันก็จะมี ขาเป็น terminal แบบนี้นะครับ อันนี้ขา in นะครับ ขาสัญญาณ in เมื่อกี้เคลียร์กันไปแล้วนะครับ ในส่วนของการ out เนี่ย เอาไปใช้เนี่ย สมมตินะครับ สมมติเราเอาไปควบคุมหลอดไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เราต่อสาย neutral เข้ามานะครับ ที่คอมนะครับ แล้วเราก็ต่อที่ เอ็น โอ นะครับ เอ็น โอ เนี่ย normal open นะครับ จากคอมเนี่ยไปหาหลอดนะครับ ไปหาหลอดไฟนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งของหลอดไฟก็ต่อเข้าลายนะครับ สายไฟปกติ ทีนี้นะครับ เมื่อเรา trig สัญญาณมานะครับ ที่ขา in ปุ๊บ มันก็จะทำให้ Relay ทำงานนะครับ แล้วก็ไปต่อ normal open นะครับ แล้วก็ไฟก็จะติด เมื่อกี้คือพูดถึงไฟบ้านอาจจะงงนิดนึง เอาเอาง่ายกว่านั้นแล้วกันอ่ะสมมุตินะครับ สมมุติเราต่อหลอด แอล อี ดี กับถ่านไฟฉายนะครับ เนี่ย เราต่อขั้วอ่าขั้วไฟบวกนะครับ มาที่คอมนะครับ และไฟบวกจากตรงเนี้ย จากคอมเนี่ย จาก normal จาก normal open เนี่ยนะครับ อีกอันเนี้ยวิ่งไปหาหลอดไฟนะครับ ไฟหลอดไฟขั้วบวก แล้วก็ขั้วลบต่อกลับมาหาแบตเตอรี่นะครับ แบบนี้ วนแบบนี้นะครับ นั่นก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะมีลักษณะการทำงานเป็นสวิตช์นั่นเอง เมื่อมีสัญญาณ trig เข้ามาที่ขา in ปุ๊บนะครับ จาก normal open นะครับ ที่สถานะปกติเปิดอยู่เนี่ย มันก็จะคอยก็จะทำงานทำให้มันหน้า contact มันสัมผัสกันนะครับ มันก็จะปิด ก็จะมีเสียงดังแต๊กนะครับ พอมีเสียงดังแต๊กปุ๊บนั่นเองนะครับ มันก็จะทำให้ขาคอมกับขา normal open เชื่อมต่อกันนะครับ และเจ้าหลอดไฟที่ต่อกับแบตเตอรี่มันก็จะครบวงจรนั่นเองนะครับ นี่แบบนี้เลยหลักการง่าย ๆนะครับ ไม่ลงลึกนะครับ หลักการง่ายๆ ทีนี้นะครับ ผมมีต่อทดสอบไปให้นะครับ ตัวนี้ นี่ตัวนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมต่อไว้แล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมจะเสียบไฟก่อนนะ นะครับ ตรงนี้นะครับ ขานี้ผมสั่งให้ปิดเปิดปิดเปิดไว้นะครับ นี่หนึ่งวิ แล้วก็เว้นสองวิ แล้วก็หนึ่งวินะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเอ่อสำหรับสำหรับขาเนี่ยนะครับ มันเป็นขา in เนี่ย มันเป็นอ่า active low จริงหรือเปล่านะครับ นั่นหมายความว่าเดี๋ยวผมจะวัดขา in เนี่ย สัญญาณ in ที่เข้านะครับ จะสังเกตว่าที่มิเตอร์เนี่ย มันจะเป็นไฟ ต่ำอ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ โวลต์นะครับ ในจังหวะที่ขานี้นะครับ ขานี้ไฟติดนะครับ แอล อี ดี ติด นั่นก็คือมันดึงลงต่ำแล้ว Relay ทำงานนะครับ แต่ถ้ามันเป็น สามจุดสาม โวลต์เมื่อไหร่นะครับ เพราะมันจะกลายเป็นว่า Relay ตัวนี้จะไม่ทำงานนะครับ เพราะมันเป็น Active Low นะครับ นี่เรามาลองดูกันนะครับ เห็นไหมครับ ปุ๊บ สามจุดสาม โวลต์มาเลย เห็นไหมครับ ปุ๊บ สามจุดสาม โวลต์มา พอไฟติดปุ๊บ low เลย เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเจ้า Relay ตัวนี้นะครับ เป็น Active Low นะครับ มันก็จะมีเหมือนกันนะครับ Relay หลาย ๆ ตัวที่ Module หลายตัวที่มันเป็น Active High นะครับ หรือเป็น Module ที่สามารถสลับได้เลยว่า Channel นี้ Active Low Channel นี้ Active High นะครับ อันนี้ก็เวลาซื้อก็ดูกันนิดนึงนะครับ แล้วแต่การใช้งานนะครับ อันนี้แล้วแต่การใช้งาน ทีนี้ก็โอเคเนาะ อันนี้ก็น่าจะเข้าใจง่ายๆนะครับ เข้าใจง่ายๆสำหรับการใช้งานเจ้า Relay นะครับ ผมไม่พูดถึงเรื่องของไมโครคอนโทรลเลอร์การเชื่อมต่อไมโครคอนโทรลเลอร์เพราะว่าเพราะว่าอะไร หลักการทำงานของ Relay ก็คือต่อขาสัญญาณ in นะครับ เข้ามาจากไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ขา out ของไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ แล้วก็สั่งขา out เนี่ยให้สูงหรือต่ำนะครับ ให้เป็นไฟสูงหรือไฟต่ำ อย่างเช่นถ้าเป็น Arduino ก็ Digital Write สมมุติว่า ดี หนึ่ง Low หรือ High นะครับ มันก็จะมาควบคุม Relay นั่นแหละ แต่อันนี้ก็อยู่ที่ปลายทางนะของ Relay ว่าเป็น Active Low หรือ Active High ถ้าเป็น Active Low พอดึงลง Low มันก็จะทำงาน ถ้าเป็น Active High ก็ตรงข้ามกับ Low นะครับ พอเราจ่ายไฟสูงไป High ปุ๊บ มันจะทำงานนะครับ หลักการมีเท่านี้ จะไปใช้กับ Arduino จะไปใช้ Arduino Uno จะไปใช้กับ NODEMCU ESP แปดสองหก ESP สามสอง Raspberry Pi หลักการใช้ได้หมดเลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้เท่านั้นนะครับ ผมจะสอนกลางๆแบบนี้เพื่อให้ทุกคนเอาไปประยุกต์ใช้กับตัวเอ่อไมโครคอนโทรลเลอร์รุ่นของตัวเองได้นะครับ โอเค อันนี้คือแผนของผม โอเคสำหรับวันนี้น่าจะเท่านี้ก่อนนะครับ ในเรื่องของ Relay เดี๋ยวคราวหน้ามาพบกันใหม่นะครับ จะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวมารอติดตามกันสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ